สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะกลับมาพบกับคุณครูชาช่านะคะวันนี้คุณครูชาช่านะคะจะมาสอนวิชาอะไรนะจำได้ไหมเอ่ยอ่าวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูชาช่านะคะจะมาสอนการเขียนหัวพยัญชนะที่ถูกต้องนะคะในการเขียนที่ถูกต้องนะคะจะให้สวยและให้ถูกต้องนะคะนักเรียนจะต้องม้วนหัวพยัญชนะให้ถูกต้องก่อนนะคะถึงจะเขียนได้ถูกนะคะทีนี้ในพยัญชนะเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะจำได้ไหมเอ่ยสี่สิบสี่ตัวใช่แล้วนะคะมีสี่สิบสี่ตัวทีนี้นะคะในการเขียนหัวแต่ละตัวเราจะไม่เขียนเหมือนกันนะคะลูกหัวของพยัญชนะนะคะมันเขียนจะไม่เหมือนกันเลยนะคะแตกต่างกันเรามาดูกันนะคะว่าที่แตกต่างกันน่ะมีตัวพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีพยัญชนะที่ไม่มีหัวด้วยนะที่เอาที่ไม่มีหัวก่อนนะคะจำได้ไหมเอ่ยลองนึกตึ๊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 กตัวอะไรนะอ่านี่ไงตัวนี้ ตึ๊กตึ๊กตัวอะไรคะ กอไก่ไม่มีหัวกลมๆนะคะและตัวต่อไป ตัวอะไรคะ ทอทงก็ไม่มีหัวนะคะ ทีนี้นะคะในการเขียนหัวพยัญชนะนะคะอ่ามาดูนะคะบนกระดานนะคะนักเรียนมาดูบนกระดานกันนะคะ อ่าดูซิมีอะไรบ้างนะอันแรกนะคะลำดับแรกเลยนะคะเป็นการเขียนหัวที่ม้วนหัวขึ้นนะคะลำดับการเขียนก็คือหนึ่ง นะคะม้วนก่อนแล้วก็โค้งขึ้นนะคะแล้วก็มาสองแล้วก็ลงมาคือสามนะคะมีพยัญชนะอะไรบ้างนะที่ม้วนหัวขึ้นอ่ามาดูนะคะคุณครูนะคะจะไม่ได้เรียงตัวอักษรนะคะลูกให้นักเรียนช่วยกันอ่านนะคะตัวอะไรบ้างนะ อ่าตัวนี้อะไรนะสอฤาษีค่ะเห็นไหมคะสอฤาษีนี่จะม้วนหัวขึ้นนะคะเดี๋ยวครูติดเป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวครูไม่ติดหมดทุกตัวนะลูกนะ ครูติดแค่ตัวอย่างไว้ให้บางตัวนะคะแต่ครูจะชี้ให้ดูทุกตัวเลยนะคะ สอฤาษีนะคะตัวต่อไป อ่าบอใบไม้บอใบไม้ก็คล้ายๆกันกับสอฤาษีแต่ว่าไม่มีลูกตรงกลางใช่ไหมอ่าไม่มีเหมือนเครื่องหมายไม้หันอากาศตรงกลางนะคะ ปอปลาก็เหมือนกันนะคะปอปลาก็ม้วนหัวขึ้นเหมือนกันนะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะตัวอะไรเอ่ยชอชิงอ่าชอชิงนะคะชอชิงก็ม้วนหัวขึ้นเหมือนกันนะคะลูกอ่าครูจะติดให้ดูนะ อ่าตัวต่อไปตัวนี้ตัวอะไรคะถอฐานอ่าถอฐานนะคะ ถอฐาน ทอถาดก็ม้วนหัวขึ้นนะคะ ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรคะ หอหีบอ่าหอหีบนะคะ หอหีบก็ม้วนหัวขึ้นนะคะหอหีบ ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวอะไรคะลอจุลานะคะลอจุลานะคะไม่ใช่จอจุลานะลูกลอจุลานะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวอะไรคะตัวนี้งองูนะงองูนะคะ งองูอ่านติดนะคะ ตึ๊ดอ่ะเท่านี้ก่อนเนาะ อ่ะครูจะติดให้เท่านี้แต่จริงๆแล้วนะคะมันไม่มีเท่านี้นะลูกมันมีตัวต่อไป พอพานก็ม้วนหัวขึ้น นอหนู ม้วนหัวขึ้นนะคะลูกฟอฟันม้วนหัวขึ้นนะคะ มอมา ม้วนหัวขึ้น คอระฆัง จอจาน ทอผู้เท่าอ่าทอผู้เท่าก็ม้วนหัวขึ้นก่อนนะคะลูกแล้วค่อยมาทำโค้งนะลูกนะทอผู้เท่า ต่อเต่า ทอทหาร ทอมณโฑ ขอขวด ขอไข่ม้วนหัวขึ้นนะคะลูกดอเด็กชอช้าง ซอโซ่ นักเรียนดูแล้วนะคะลูกพยัญชนะทั้งหมดเนี้ยที่ม้วนหัวขึ้นนะคะแบบตามตัวอย่างครูเนี่ยมีกี่ตัวคะ ลองติ๊กตอกติ๊กตอกนะลองกลับไปดูก็ได้นะคะถ้าจำไม่ได้นะครูเฉลยนะคะคุณครูเฉลยให้ฟังมียี่สิบสามตัวนะคะอ่ายี่สิบสามตัวเยอะอยู่นะที่ม้วนหัวขึ้นถัดไปนะคะลูก ตัวต่อไปก็คือ ม้วนหัวขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ออกมาข้างนอกนะคะลูกตามตัวอย่างนะคะม้วนนับหนึ่งโค้งสองนะคะแล้วก็ลากลงมาก็คือสามนะคะมีตัวอะไรบ้างคะตัวอย่างนี่ตัวนี้ค่ะตัวอะไรคะคอคนนะคอคนนะคะ นะเดี๋ยวครูติดให้ดูตัวอย่างนะคะคอคน ต่อไป ตัวอะไรคะ ผอพึ่งอ่าผอพึ่งนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ออ่างออ่างนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูว่าที่ครูติดนี้ถูกไหมคะเออจะได้ช่วยกันตรวจด้วยเอ๊ะจับผิดครูหน่อยสิคุณครูทำถูกไหมเนาะเออ ดูนะออ่าง ตัวต่อไป อ่าตัวนี้ตัวอะไรคะยอยักษ์อ่ายอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะคะ อ่าติดไปม้วนหัวนะคะสังเกตดูนะคะมันม้วนหัวขึ้นนะคะม้วนหัวเข้าข้างในม้วนหัวขึ้นนะลูก ตัวต่อไป นี่ฝอฝาเมื่อกี้ผอพึ่งครูติดแล้วอันนี้ฝอฝานะลูกนะฝอฝานะคะ ต่อไปสอสารา นะคะลูก สอสาราทีนี้ก่อนเนาะแต่มีอีก ตัวนี้นะคะต้องม้วนหัวเข้าข้างในก็คือฮอนกฮูกนะคะแต่ก็ว่าม้วนหัวเข้าแล้วก็ขึ้นด้วยนะ ตัวต่อไปคอควายโอเคนะคะ มีกี่ตัวนะเรามาช่วยกันนับซิกี่ตัวนะอันนี้นับให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดตัวนะคะแปดตัวนะลูกถัดไป ถัดไปตามตัวอย่างครูก็คือม้วนออกไปข้างหน้านะคะแล้วก็ค่อยลากขึ้นนะคะม้วนไปข้างหน้าลากขึ้นนะคะและม้วนไปข้างหน้าคือหนึ่งโค้งมาคือสองแล้วลากขึ้นก็คือสามนะคะตัวอะไรนะ ตัวแรกเลยตัวนี้ วอแหวนวอแหวนนะคะลูกวอแหวน เออ ติดลงไปนะวอแหวนนะ ต่อไป ตัวนี้อ่านว่าอะไรนะคะดอชะดาดอชะดานะคะลูกเออ ตัวต่อไป ตัวนี้ตอปะตะนะลูกอ่านว่าปะตะนะลูกปะเออปะตะนะจ๊ะ ตัวถัดไป รอเรือกระดกลิ้นนะจ๊ะรอเรือ ตัวต่อไป ตัวนี้ อะไรนะพอสำเภา นะคะพอสำเภา น่มีแค่นี้ละค่ะกี่ตัวนะคะมีกี่ตัวลูก มีกี่ตัวนะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าผู้มีห้าตัวเองนะคะ ต่อไป นะคะต่อไปด้านล่างก็คือเราม้วนหัวเข้าข้างในแล้วค่อยลากขึ้นนะคะลูกม้วนหัวเข้าข้างในลากขึ้นนะคะ อ่ามาดูซิ ม้วนนะคะโค้งนะคะหัวก่อนหนึ่งนะคะโค้งก็คือสองแล้วก็ลากขึ้นนะสามนะคะมีตัวอะไรบ้างตัวนี้นะคะเราอ่านว่าชอเชอชอเชอนะคะลูก อ่ะตัวต่อไปนะคะนอเนนนี่นะนอเนนนะคะลูก ถัดไปตัวนี้ตัวอะไรคะสอเสือ ต่อไป ตัวนี้ตัวอะไร ยอหญิงค่ะ ตัวยอหญิงนะคะ ยอหญิงโสภาใช่ไหม ถัดไปตัวนี้ถอถุงนะถอถุง ถัดไปตัวสุดท้ายแล้วค่ะตัวลอลิงลอลิงไต่ลาวลอลิงไต่ลาวนะคะลอลิงนะลูกนะ อ่า มีกี่ตัวคะช่วยกันนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกตัวนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นการม้วนหัวนะคะครูจะมีอยู่สี่หัวข้อให้ก็คือม้วนหัวที่ถูกต้องนะคะวิธีการม้วนเขียนยังไงถึงจะถูกต้องนะคะทีนี้เราจะลองอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูก็จะมาสอนนะคะในคราวหน้าคุณครูก็จะมาสอนวิธีการผสมคำวิธีการเขียนภาษาไทยอย่างถูกต้องนะคะเขียนภาษาไทยของเราสี่สิบสี่ตัวนะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคราวหน้าพบกันนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย